สวัสดีค่ะ พบกับสวนไผ่บัวขาว channel ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้จะพาพี่น้องนะคะ มาดูการเลี้ยงกุ้งในกระชังบกนะคะ ของ เราเองนะคะ เราทดลองนะคะ เอากุ้งฝอยมาเลี้ยงในกระชังบกนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อดินพี่น้องค่ะเราเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อดิน เราเห็นว่ากุ้งฝอยเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ แล้วก็มี อายุนะคะ อายุยืนยาวนะคะ กุ้งฝอยเนี่ยจะมีอายุ 7 ปีนะคะพี่น้องค่ะนะคะ ออกไข่อยู่ตลอดปีนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดพี่น้องค่ะ ประหยัดหัวอาหาร เราเลี้ยงอยู่ในบ่อดินนะคะ ได้ผลนะคะ ได้ผลดีนะคะ เราก็เลยขยับ มาหาประสบการณ์โดยการมาเลี้ยงในกระชังบกนะคะ เราเข้าไปศึกษานะคะ วิธีการเลี้ยงกุ้งในกระชังบก เราก็เลยมาทดลองทำดูนะคะ ซึ่งนี่ก็ผ่านมา 7 วันแล้วพี่น้องค่ะ จากการที่เราได้ปล่อยแม่พันธุ์กุ้งลงไป แม่พันธุ์กุ้งที่เราปล่อยลงไปก็ประมาณ300-400 ตัวนะคะ เห็นจะได้นะคะ พี่น้องไม่ได้นับนะคะ <laughs> กอบเอาเลยนะคะเพราะว่าเป็นแม่พันธุ์ที่เราเอามาจากบ่อดินนะคะเราก็กะเอานะคะ เราใส่ลงไปนะคะ ก็ปรากฏว่าอันนี้คือบ่อของเรานะคะ ความยาวบ่อของเราก็จะประมาณนี้แหละนะคะ8-9 เมตรพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะ กว้างก็น่าจะเมตรกว่าๆเมตร20ประมาณนี้แหละนะคะเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเลี้ยงก่อนที่เราจะเอาแม่พันธุ์กุ้งมาปล่อยนะคะ เราก็ได้ทำการแช่เอาน้ำเข้าแล้วก็แช่น้ำไว้ เพื่อเป็นการ ลด กลิ่นของสารเคมีที่อยู่ในผ้ายางนะคะ แล้วเทคนิคของเรา นะคะ เทคนิคของเราที่ใช้ในการปล่อยแม่พันธุ์กุ้งก็คือเราจะปล่อยแม่พันธุ์กุ้งในตอนกลางคืนพี่น้องค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยอากาศมันเย็นแล้วน้ำมันก็ไม่ร้อนนะคะ เราปล่อยกุ้งแม่พันธุ์ลงไป ก็ โดยความคิดของเรานะคะ ก็คิดว่าแม่กุ้งนะคะ แม่พันธุ์กุ้งก็ไม่น่าจะปรับตัวมากนะคะ แม่เปอร์เซ็นต์การรอดนะคะของแม่กุ้งก็น่าจะสูงนะคะ ของแม่พันธุ์นะคะ ก็ปรากฏว่าเราปล่อยลงไปนะคะ ผ่านมา7 วันไม่มีแม่พันธุ์ตายสักตัวเลยพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ก็คิดว่าเทคนิคการปล่อยแม่พันธุ์ในช่วงของตอนกลางคืน ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้แม่พันธุ์กุ้งของเราไม่ตายพี่น้องคะมาดูค่ะมาดูค่ะ อันนี้คือ บ่อกระชังบกของเรานะคะ ตอนนี้ใกล้จะค่ำซูมหน่อยค่ะซูมหน่อยนี่เห็นไหมแม่พันธุ์กุ้งเขาก็อยู่ข้างล่างนะคะ นี่นะคะ เห็นมองเห็นไหมคะ มองเห็นแม่พันธุ์กุ้งไหม นี่นี่นี่เห็นไหมคะแม่พันธุ์กุ้งเขาก็จะอยู่ข้างล่างแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้นะคะ พื้นน้ำของเราก็เริ่มจะเป็นตะไคร่น้ำนะคะผ่านมา7วันก็เริ่มจะมีตะไคร่น้ำจับนะคะตะไคร่น้ำก็เป็นอาหารของกุ้งเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่กุ้งเขาก็อยู่ในโซนนี้นะคะในช่วงของตอนกลางวันโซนนี้ก็คือเป็นโซนของพืชน้ำที่เราทำไว้ให้กุ้งได้มาหลบร้อนนะคะก็มีสาหร่ายพุงชะโดนะคะแล้วเราก็เอาแหนแดงมาใส่ด้วยพี่น้องคะแหนแดงแหนเป็ดปะปนกันมานะคะเพราะว่านี่เป็นพืชน้ำที่เรา เลี้ยงเอาไว้เพื่อที่เอาไปเป็นอาหารให้กับปลานะคะ เราก็เอามาเป็นอาหารให้กุ้งได้นะคะตอนกลางวันกุ้งเขาก็ได้อาศัยนะคะไม่มีกุ้งตายเลยสักตัวพี่น้องคะแม่พันธุ์ที่เราเอามาปล่อยนะคะไม่มีตายเลยสักตัวนะคะตอนเย็นนะคะตอนกลางคืนเรามาให้อาหารเราก็จะเห็นเขานะคะ ตอนนี้เขาอยู่ข้างล่างเรามองไม่เห็นเพราะกุ้งนี่เขาจะหลบดีมากเลยนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าตอนกลางคืนเขาจะออกมายั่วเยะยั่วเยะเต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้คือการเลี้ยงกุ้งฝอยกับมือใหม่หัดเลี้ยงกุ้งฝอยค่ะพี่น้องค่ะเผื่อมีใครอยากเป็นมือใหม่เหมือนเรานะคะอยากทดลองเลี้ยงนะคะก็ลองไปทดลองเลี้ยงดูเนาะนะคะของเราเลี้ยงมานะคะ1อาทิตย์ไม่มีกุ้งตายเลยไม่มีกุ้งแม่พันธุ์ตายสักตัวนะคะอันนี้ก็เอามา แชร์ประสบการณ์นะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยากทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยหรือเป็นมือใหม่ในการทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยค่ะสวัสดีค่ะ